สวัสดีครับผมเพชรนะครับวันนี้ผมพาชมที่ แปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งนะครับ70ไร่นะครับที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนส.4 จคุดแดง นะครับสองแปลงติดกันพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับติดถนนหลวงชนบทถนนลาดยาง2เลนนะครับตามรูปนี้ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยรูปร่างสวยมากนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยกว้าง200กว่าเมตรนะครับลึก500กว่าเมตรนะครับเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยติดถนนลาดยางนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท นะครับ ที่สวยมากนะครับเหมาะที่จะ ซื้อปลูกสวนป่าหรือทำปศุสัตว์ ฟาร์มเลี้ยงวัวอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงสุกรอะไรไม่ได้นะครับแถวนี้ประชาคมไม่ผ่าน นะครับเหมาะที่จะซื้อปลูกป่านะครับ ติดถนนลาดยางเลยนะครับ หน้ากว้าง200เมตรนะครับจากตำแหน่งที่ผมยืนก็คือแนวที่ดินตรงนี้นะครับ มีร่องเหมืองยาวตรงไปประมาณ500กว่าเมตรนะครับ แล้วก็ด้านนี้ติดถนนลาดยางนะครับเลยไปตรงนี้นะครับประมาณ200กว่าเมตรนะครับแล้วก็ตัดตรงไปเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับเป็นโฉนด2ใบต่อสวยมากนะครับ ที่นี่ระบบคลองชลประทานเนี่ยมีแต่ว่าทำนาได้เฉลี่ยปีละ1รอบนะครับเหมาะที่จะปลูกซื้อปลูกสวนป่าซื้อปลูกเก็บไว้เป็นทรัพย์สินนะครับ เพราะว่าราคาไม่แรงนะครับแถวนี้ ไฟฟ้าผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภาพมุมสูงนะครับว่าสภาพแวดล้อมแล้วก็ที่ดินแปลงเนี้ย เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ <laughs>